ผสานความเป็นที่สุดสู่ยนตรกรรมที่ถ่ายทอด DNA ความแข็งแกร่งและทรงพลังกับเจ้า Mitsubishi Outlender PHEV สองจุดสี่ GT Premium โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไงกันบ้าง
กระจังหน้าโครเมียมรมดำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี twin ไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมตกแต่งด้วยกรอบสีเงิน ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ วัสดุตกแต่งห้องโดยสารโทนสีดำ ชุดมาตรวัดแบบเรืองแสงพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะที่นั่งหุ้มด้วยหนังสีดำลวดลาย diamond coating เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมปรับดันหลัง หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบ Eco และ Sport เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว รวมพละกำลังทั้งหมด สามร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร
ออกรถเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาท รับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจเจ้า Mitsubishi Outlender PHEV สองจุดสี่ GT Premium โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม